จบศึกการเลือกสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ไปแล้ว พร้อมกับความชอกช้ำของกองเชียร์ขั้วสีส้ม ภายหลังมีสวสายนี้เข้าสู่รอบสุดท้ายได้ประมาณ 20 คน ทำให้พลาดเป้าจากเดิมที่ตั้งไว้ประมาณ 67 คน ทั้งที่ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า เดินหน้าชูแคมเปญเสียงอิสระ เพื่อชวนผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันเข้าไปโหวตเลือกสวในสายประชาชนแล้วก็ตาม แต่เมื่อก้าวไกลพลาดเป้าก็ทำให้การผลักดันแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รวมถึงการคัดสรรบุคคลเข้าไปนั่งในองค์กรอิสระต้องกลายเป็นแค่ความฝันของขั้วสีส้มอีกครั้ง แต่เวลานี้ยังมี2ประเด็นที่พรรคก้าวไกลต้องประเมิน2ฉากทัศน์เพื่อเดินหน้าทางการเมืองต่อไป โดยฉากทัศน์แรกในการต่อสู้คดียุบพรรคจากกรณีถูกกล่าวหาว่าล้มล้างและปฏิปักษ์การปกครองจากการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งมีคดีอยู่ในมือศาลรัฐธรรมนูญ โดยศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 9 กรกฎาคม และนัดพิจารณาคดีอีกครั้งในวันที่ 17 กรกฎาคม หลังจากสั่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งข้อมูลด้านกฎหมายในการเอาผิดพรรคก้าวไกล ฉากทัศน์ต่อมายังอยู่ที่การส่งตัวแทนชิงชัยนายกอบจ.หลายแห่ง โดยเบื้องต้นชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคนำทีมเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจ.สีส้มไปแล้วจำนวนหนึ่ง ภายหลังต้องเจอกลยุทธ์บ้านใหญ่หลายจังหวัดที่ใช้แท็กติกชิงลาออกก่อนครบวาระ 4 ปี ส่งผลให้ที่ผ่านมามีการเลือกตั้งนายกอบจ.ไป 3 จังหวัด ตั้งแต่อบจ.อ่างทอง อบจ.นครสวรรค์ และล่าสุดอบจ.ปทุมธานี ส่วนในเดือนสิงหาคมนี้จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.อีก 4 แห่ง เริ่มในวันที่ 4 สิงหาคม ในการเลือกตั้งนายกอบจ.ชัยนาท พะเยา พระนครศรีอยุธยา ส่วนวันที่ 11 สิงหาคม จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.ชัยภูมิ แต่ทุกสนามเลือกตั้งทั้ง 7 แห่ง พรรคก้าวไกลไม่ได้ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่อย่างใด สำหรับความเคลื่อนไหวที่ผ่านมามีประเด็นสำคัญอยู่ที่นักการเมืองบ้านใหญ่ต่างรับรู้คะแนนเสียงของตัวเองว่ายังพอสูสีกับพรรคก้าวไกลทำให้ต้องอาศัยจังหวะชิงลาออกเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการเมืองในช่วงที่พรรคก้าวไกลกำลังตั้งไข่เตรียมผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบจ.ในหลายจังหวัด แต่พรรคก้าวไกลก็รับรู้ถึงแท็กติกของบรรดาบ้านใหญ่เหล่านี้เป็นอย่างดีจึงตัดสินใจไม่ส่งคนชิงเก้าอี้นายกอบจ.ทั้ง 7 แห่งเช่นกัน โดยปัจจุบันพรรคก้าวไกลได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ไปแล้วไม่กี่จังหวัด อาทิ ภูเก็ต อุดรธานี เชียงใหม่ และตราด โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดตัวพันอาจชัยรัตน์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและกรรมาธิการวิสามัญพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือตอนล่าง1และเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ ส่วนจังหวัดอุดรธานีเปิดตัวคณิสรคุริรังประธานสภาทนายความจังหวัดอุดรธานีและอดีตรองนายกอบจ.อุดรธานีจังหวัดภูเก็ตเปิดตัวนายแพทย์เลอศักดิ์ลีนะนิธิกุลรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการทุติยภูมิและตติยภูมิโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต จังหวัดลำพูนเปิดตัววีระเดชผู้พิสิทธิ์หัวหน้าสำนักงานพรรคก้าวไกลลำพูนจังหวัดตราดเปิดตัวชลธีนุ่มหนูนายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออก ขณะที่จังหวัดนครราชสีมาจากช่วงแรกมีกระแสข่าวว่าตระกูลรัตนเศรษฐ์จะถอดเสื้อบ้านป่ารอยต่อมาสังกัดค่ายสีส้มโดยจะส่งอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์ชิงเก้าอี้นายกอบจ.โคราชแต่อีกด้านก็มีกระแสว่าสสในพื้นที่สนับสนุนมารุตชุ่มขุนทศนักธุรกิจแบรนด์กาแฟท้องถิ่นชื่อดังเป็นตัวแทนพรรคแต่จนขณะนี้ก้าวไกลก็ยังไม่ได้เคาะชื่อผู้สมัครออกมาแต่อย่างใด ที่สำคัญพรรคก้าวไกลยังไม่วางใจกลุ่มบ้านใหญ่มากนักหากเทียบกับพรรคการเมืองอื่นๆที่แทบจะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับกลุ่มบ้านใหญ่เพราะต่างมีวิถีทางการเมืองแบบเดียวกันเพราะยุทธศาสตร์ชิงนายกอบจ.ทั่วประเทศปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลยืนยันว่าพรรคเตรียมแผนต่อการเลือกตั้งนายกอบจ.ในปี 2568 โดยจะส่งผู้สมัครนายกอบจ.ในจังหวัดที่พร้อมและจะไม่ส่งแบบดาวกระจาย อย่างไรก็ตามในการเลือกตั้งนายกอบจ. 7 แห่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว 3 แห่งโดยในเดือนสิงหาคมจะมีเลือกตั้งอีก 4 แห่งนั้นชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีคนของพรรคก้าวไกลเข้าไปนั่งนายกอบจ.อย่างแน่นอน ส่วนในพื้นที่อื่นๆต้องรอการเคาะว่าที่ผู้สมัครให้เสร็จสิ้นในลำดับถัดไป แต่หากก้าวไกลจะหวังผลได้รับชัยชนะสนามท้องถิ่นในอนาคตก็ยังมีโจทย์หินอยู่ที่บันไดขั้นแรกต่อคดียุบพรรคและรอดพ้นบ่วงศาลรัฐธรรมนูญได้แค่ไหนเพราะเป็นเดิมพันที่แกนนำสีส้มต้องแก้ไขให้ได้ในช่วงเวลานี้นั่นเอง